สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ผม จะพามาดู บ่อเพาะพันธุ์กบที่ผม เตรียมไว้ ปีกายนี้บ่อนี้มันจะเป็นแค่2บ่อ บ่อใหญ่ แต่ปีนี้ผมแบ่งเป็น6ช่อง ทีแรกคิดว่าจะไม่ทำแล้วสงสารกบมันตาย พอดีมันมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ผมก็เลย ลองจับคู่เพาะพันธุ์ดู การเพาะพันธุ์ก็ไม่ยากนะทุกคน เพียงแต่ว่า เวลามันเกิดมาแล้วสักอาทิตย์หนึ่งแบบเนี้ย น้ำมันก็จะเริ่มเหม็น ลูกมันก็จะตาย ก่อนหน้านี้ผมเพาะไว้แล้วบ่อหนึ่ง แต่ไม่ได้ใส่ออกซิเจนมันตายหมดเลยยกบ่อ บ่อนี้ก็ตายนะประมาณ 500-600 ตัว ตอนนี้ผมก็เอาออกซิเจนลงแล้วก็ การตายก็ไม่มีแล้ว นี่ผมจับคู่ไว้เมื่อคืน2คู่ ไข่ก็น่าจะมีเป็นพันแหละ 1,500 อย่างน้อยๆก็น่าจะได้ 1,500 ฟอง ก็น่าจะได้แต่มองไม่เห็นนะทุกคน ผมก็จะแยกเฉพาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกไป เดี๋ยวถ้ามันออกจากกันแล้วผมก็จะจับออกปล่อยไข่มันไว้ในนี้เลย ตอนนี้ที่ผมทดลองทำอีกอย่างคือ นี่เลย ทำน้ำเขียวเลี้ยงไรแดง ก็มีลำ มียูเรียเม็ดขาว แล้วก็อามิน้ำเขียวที่ผมสั่งมาจาก แอป เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ่อ ที่ผมเตรียมไว้สองกะละมัง ถ้าได้ผลเดี๋ยวผม อัปโหลดให้ดูอีกทีหนึ่ง หญ้าขึ้นเยอะแล้ว สั่งเครื่องมาแล้ว เดี๋ยวคงได้ตัด น้ำเขียวที่ผมเตรียมไว้2กะละมัง อันนี้บ่อที่ผมเตรียมไว้แยกลูกกบ เวลามันโตแล้วก็ แยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ก่อนหน้านี้ผมจะวางไว้ กับพื้นแบบเนี้ย จะยังไม่เทแบบเนี้ย พอให้อาหารปุ๊บมันเข้าตามซอกเนี่ย มันทำให้เหม็นแล้วก็สกปรกมาก ปีนี้ผมเลยเท เทปูนแล้วก็ มันก็จะดีขึ้น หลายบ่อเลย มันก็จะอาหารเราก็จะไม่เข้าตามซอก เพราะเจาะ ปล่อยน้ำออก อันนี้กำลังทดลองนะ เอาไว้ได้ผลยังไงเดี๋ยวผม ทำให้ดูอีกที ผมว่ามันก็ ประหยัดกว่าก่อบล็อกหน่อยนึง เดี๋ยวถ้าเพาะพันธุ์ได้ผล ผมก็ว่าจะทำเป็นอ่างรอบบริเวณบ้านเลย ทำเป็นรั้วในตัว แต่ก็ค่อยๆทำไปเนาะ นี่น้ำเขียววัน ทำเมื่อวานตอนเย็น วันนี้ก็ ออกเขียวๆหน่อยๆแล้ว เมื่อคืนโดนฝนใส่ตกใส่อย่างแรงเลย ดูสถานการณ์แล้ว3 วันคงได้ผลเนี่ย 3 วัน 4 วันคงเขียวเต็มบ่อแล้ว ก็วันนี้จะสั่ง ลูกไหลแดงวัน2 วันคงมาถึงก็พอดีเลย อันนี้ได้สัก5 วันก็คงใช้ได้พอทันลูกกบ ผมว่ามันจะดีกว่าการให้อาหาร เพราะว่าให้อาหารแล้วน้ำมันจะเน่าจะเหม็น ถ้าใช้ไรแดงก็คงช่วยทำให้น้ำ เน่าช้าลงได้บ้าง